มันก็จะมีอีกคำหนึ่งในคำว่าส่วนต่าง คือคำว่า basis กับ spread สองคำนี้มันเป็นเหมือนกันเลยคือส่วนต่างเหมือนกัน แต่อีกตัวสมการจะไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะเห็นบทความหรือบทวิเคราะห์ จะพูดถึงว่า basis เท่านั้น spread อย่างนี้อ่านแล้วอาจจะสับสนเพราะไม่มีใครให้นิยามไว้นี่ณภัทรให้นิยามไว้เลยว่า ตัว basis ก็คือตัว futures ลบด้วย spot spot ก็คือราคาณปัจจุบันของสินค้าอิงนั้นๆนะคะ futures ลบ spot ในที่นี้คือราคา future ของ SET50 ลบด้วยราคาของ SET50 นั่นเอง มันจะออกมาเป็น basis basis ถ้าเป็นติดลบเรียกว่า discount เป็นบวกเรียกว่า premium บางท่านเคยรู้สึกว่าคนที่ถามมีบางท่านเขาส่งคำถามไปที่อีเมลของที่บริษัทนะคะ ถามณภัทรว่า ทำไม basis ตอนนี้มันถึงเป็นพรีเมียมเพิ่นวันที่เขาถามเนี่ยเป็นวันที่ 7 กันยา ช่างสังเกตมากเลยนะคะณภัทรบอกตรงวันๆอาจจะไม่ได้ดูราคาตลาดหรือไม่ได้ดูอะไรเลย เพราะว่า ดูแลในส่วนความเข้าใจของนักลงทุน แล้วก็จะทำด้านอื่นๆดูแล Product ไม่ได้ติดตามราคา ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์ตรงนั้น แต่พอคำถามมาเสร็จเนี่ยทำให้ณภัทรต้องหันไปดู ปรากฏว่าโอ้สิ่งที่นักลงทุนท่านสังเกตเนี่ยถูกต้องมากเลย เพราะที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ย เป็น discount มาตลอด ก็คือเอา future ลบด้วย spot แล้วเนี่ย future จะต่ำกว่าทำให้ basis เป็นติดลบมาโดยตลอด มีวันที่7อะค่ะที่เริ่มเป็นบวก หลังจากนั้นก็จะเห็นเริ่มบวกมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ท่านอย่ายึดติดว่า basis ต้องเป็นลบเสมอนะ หรือต้องเป็นบวกเสมอ จริง ๆ มันมีรอบของมันมีกรอบของมันอยู่นะคะ ถ้าภาวะเศรษฐกิจหรือว่า ภาวะประเทศเราเป็นปกติ มันจะมีรอบอยู่ แต่ช่วงที่ผ่านมาเรามักจะเห็นว่ามันเป็น discount มาโดยตลอด เวลาเราเห็นมันเป็นพรีเมียมมันเลยเป็นเรื่องแปลก จริง ๆ มันไม่แปลก มันก็เป็นเรื่องของสมการเป็นเรื่องของสูตรปกติ ถ้าท่านไหนอยากทราบลงทะเบียนคอร์สของฟิลลิปนะคะ หรือถ้าให้ดีก็เปิดบัญชีกับฟิลลิปเสร็จแล้วก็ไปนั่งฟังณภัทรพูดที่สำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะพูดในเรื่องนั้นกันว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราพูด เฉยว่ามันต่างกันยังไง ในขณะที่ตัว spread นะคะ คือราคาเดือนไกลแล้วลบด้วยเดือนใกล้ ยึดหลักไว้เลยนะคะ ไกลก่อนเสมอ ไกลนะคะ เดือนไกล อายุมากกว่า อายุที่ยาวกว่า นั่นคือเดือนไกล ลบด้วย ใกล้ที่สุดเป็นซีรีส์ใกล้สุดนะคะ นี่คือส่วนต่าง 2 อันนี้ ในการส่งคำสั่ง มันจะมีสัญลักษณ์แปลกๆขึ้นมา ตอนแรกเราทำความเข้าใจกันไปแล้วว่า S50U10 คือ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าบน SET50 ที่หมดอายุเดือนกันยาปี 2010 แต่พอมันจะมีชื่อยาวกว่านั้นอีก บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นในหน้าจอเลย บางท่านอาจจะเห็นในหน้าจอของ Phillip เอง หรือว่าหน้าจอของเทรดที่อื่นก็ตาม จะเป็นชื่อยาวๆค่ะ มันจะเขียนว่า S50U10Z10 ตัวติดกันหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกว่าเป็น combo หรือ combination หรือว่าเป็นที่จะเทรดแบบ spread นั่นเองนะคะ เวลาจะส่งคำสั่งใน spread ถ้าจะเล่น spread จริงถ้าส่งแบบนี้ ท่านจงมาเลือกซีรีส์ที่มันยาวๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ คือมีชื่อ 2 ซีรีส์มาติดๆกันแบบนี้ ถึงจะเรียกว่าเป็นแพ็คคู่ของมัน ถ้าส่งคำสั่งด้วยการซื้อหรือ long S50 U10 Z10 ที่ราคาจะเป็นติดลบนะคะ เวลาส่งคำสั่งถ้าสามารถใส่ราคาเป็นติดลบได้สำหรับซีรีส์ที่มันเป็น spread แบบนี้ หรือเป็น combo อย่างนี้ หรือเป็น combination แบบนี้ ท่าน long ที่ลบ 1.7 ความหมายก็คือว่าท่านต้องการจะซื้อซีรีส์ Z ที่ถูกกว่าขายซีรีส์ U อยู่ 1.7 ฟังอีกครั้งนะคะ ตืดๆ เหมือนอะไรคะ ออกระหว่างรางวัล <laughs> เราดูนะคะ long U กับ Z ที่เป็นแพ็คคู่นะคะ ความหมายอยู่ที่ลบ7โทษทีค่ะลบ 1.7 คือซื้อเดือนไกลก็คือซื้อ Z ที่ราคาถูกกว่าการขาย U 1.7 เพราะอะไร เพราะทุกอย่างอิงเดือนไกลเสมอ สถานะที่เราส่งคำสั่งคือเราซื้อก็ไปซื้อเดือนไกลทำตรงข้ามในเดือนใกล้ก็คือทำขายในเดือนใกล้ ราคาเราเอาเดือนไกลเป็นตัวตั้งเสมอ เราก็เอาราคาเดือนไกลตั้งลบด้วยเดือนใกล้ออกมาเป็นตัวเลขติดลบ พอตัวเลขติดลบก็แสดงว่าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวที่เอามาลบ นั่นเองก็เหมือนกับการซื้อ Z ที่ถูกกว่าขาย U อยู่ 1.7 ความหมายคือแบบนั้นเวลาส่งคำสั่ง ถามว่าแล้วมีประโยชน์อะไรมันรู้ทำไม ท่านอาจจะไม่เทรด spread trading ตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องเทรดเลยก็ได้นะคะ แต่เวลาท่านเห็นออเดอร์ที่มัน match แล้วออเดอร์ท่านส่งไปแล้วหรือตั้งคำสั่งไว้แล้วทำไมมันถึงไม่ match มันเกิดอะไรขึ้น ticker ก็ไหลแล้วทำไมออเดอร์ฉันถึงไม่ match บางครั้งแฝงอยู่ในพวก spread แบบนี้ เพราะคำสั่งแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีการ match volume ให้เห็นเองนะคะ จะไม่มี แต่จะเป็นการ match ในตัว outright ของแต่ละตัวเอง อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราอะไรคะ ซื้อ Z แล้วเราขาย U ที่ถูกกว่า 1.7 อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลามัน match มันจะไป match ที่ Z แล้วมันก็จะไป match ที่ U volume จะเกิดที่ Z กับ U ไม่ได้เกิดจากการเป็นแพ็คคู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะเลยไม่เห็นว่าโอ้ไม่เห็นจะมีความสำคัญเลย มันไม่เห็น match กันเลย แล้วทำไมต้องไปดูด้วย เพราะว่ามันใช้เป็นตัวอ้างอิง เป็นตัวส่งคำสั่งเท่านั้นเองสำหรับตัว spread นะคะ ซีรีส์ที่เป็น spread แบบนี้